สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาไหว้พระขอพรกันที่ วัดม่วง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองกันค่ะ มาชมความอลังการของพระพุทธรูปที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้มีนามว่า พระพุทธมหานมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ที่มีขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบสอง เมตร สูงถึง เก้าสิบสาม เมตร รูปลักษณ์งดงามสีทองอร่าม สามารถมองเห็นได้จากระยะไกลๆ และแน่นอนว่าใครที่ได้มาที่วัดม่วงแห่งนี้ ต้องมาสัมผัสที่ปลายพระหัตถ์ขององค์พระใหญ่ เพราะการสัมผัสที่ปลายพระหัตถ์พระใหญ่นั้นเชื่อกันว่าท่านจะประทานพรให้เติบโตและเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานค่ะ ขอพร ขอโชค ขอลาภให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ